เริ่มโดดแล้วครับเริ่มโดดแล้ว เริ่มโดดแล้ว เริ่มโดดแล้วโอ้ โห ใจแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วใจแล้วครับใจแล้วใจแล้วฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่เต็มยอใจแล้ว ปุ๊บโดดอุ้ยโดดมาแล้วจาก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 แล้วมาแล้วครับมาแล้วครับเต็มยอเต็มยอเต็มยอจากแล้วจากแล้วอุ้ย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 
น้ำเพิ่มแห้งบ่คือจังเลย
จากไหม รอบนี้ ปุ๊บโดดแล้วเริ่มโดดแล้วเริ่มโดดแล้วครับเริ่มโดดแล้ว เริ่มโดดแล้ว เริ่มโดดแล้วโอ้ โห เต็มยอเลยครับ เอาอองใดมาเจ้าอ่ะของยอมา ตักจังได เต็มยออากลาก ตักแบบเดียว ตักแบบใด เต็มยอเลยครับ2 โลพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ คนปลาขังไว้ อากลากอากลาก อากลาก ตักคาเทียกเอาเบิดด้วยเนี่ย โอ้ จาก เต็มยอครับเต็มยอนี่แหละเอ็นเต็มยอยอขาดอ่ะ
น้ำไม่กี่
จากครับ หลายโป๊ดเป็นร้อยตัวพุ่นน่ะ ป่านิ้นเบิดเดินมันป่ามังเดิน
แล้วมันก็เป็นนี้แล้ว
สลัด ปลดเอาเตะ
เอาไปดี
โอ้โหกันบ่ปลดออกกันหนักย้อนนะเนี่ยเป็น มันหลายนะเนี่ย
หลายแล้ว
ต้องปลดออกแล้วครับเพราะว่าเต็มยอเลยบ่ปลดนี่หนัก หนักยอ ว่าเป็นหน่อยหงาย
นะครับ
ครับหงายยอ หงายยอเก็บตา หุ่นนะหุ่นนะหุ่นนะ ลองตรงเต็ง โอ้ เต็มยอเลยครับ
ง่ายก็ได้ ยืนขึ้นอีกละ
โอ้ เต็มยอเลยครับพี่น้อง จากของแท้ ตู้ แตกจากเลยเนาะครับมันมีป่าเนาะ
เดี๋ยวแตกอีกบ่
ถึงฝูงมันนะ
เราบนจาก
มังเก่าเนาะ
เอาเบิร์ดข้าว
ได้มันหยิบขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้หรอกกิน ไปยืนไม่ดีทิ้งละ
มังปลาโลทอดกรอบก็อร่อยนะครับ จากเดียว หาโลเหลือจาก
พันไปตรงนี้
ไปแล้ว
ตั้งเด้อตั้งเด้อคิดว่า
รอบ นี้จะจากหรือเปล่า รอดูรอดูจะเป็นยังไง จากหรือไม่จากครับ จากหรือไม่จาก
นี่อยู่บนบ้านบ่ได้
ส่วนน้ำท่านี้มันใสด้วยเนี่ย
น้ำมันใส่โตมันเนี่ยนะ
ฟังเนี่ยมันใสเบิ้งฟังคุณมันเหลียงอยู่เนี่ยน้ำ
มันแล้วต้องมันแดงมันใส่มันอยู่ป่า
น้ำมันแดงพวกนี้มันใส
เอาคือเรื่องที่ถึงได้เดี๋ยวหยาบมาให้
เจ้าของไฟก็ดีๆเอิ้นไฟมาให้โดนด่านะ <laughs> บัดว่า
จากไหมครับ
หันมา
รอบนี้
มา
เป็นยังไง
ได้แต่
จากไหม
เงี้ย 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 อะไร
รอบนี้ไม่จากนะครับไม่จากศพเป็นเทื่อๆแล้วครับ มีอยู่4-5ตัวนี่แหละครับยกยอ จังหวะฟุกมาเป็นฝูงเลยสิล่ะ มองสนุกมองม่วนก็อยู่มองนี้แล้วครับ มันก็บริมาสุหลอบ แล้วแต่จังหวะแล้วครับ ซุ่มไปเรื่อยๆ ฝุ่นก็ง้อมดูฟังคุณ ฟังนก ปลา มาไหม ออกไปแล้วเอ้ยอู้ใจแล้วใจแล้วครับใจแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วใจแล้วครับใจแล้วใจแล้วฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่เต็มยอใจแล้ว ใจแล้วครับ โอ้ โอ้มาเด้อมาเด้อ จากแล้วเต็มยอเลยครับ ตักจังไหนจังดีเบิดง่ายเนี่ย แต่รอบนี้ไม่ค่อยมุดหัวปานใดเนาะ เอางานมุดหัวหลายโพดโอ้ ปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่น เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาเต็มยอครับกระดอกกระเดีย โอ้
โอ้ยอันนี้นะสัง ผมมันสังหลายแท้เนี่ย
จากเต็มยอ
นะเฮ้
โอ้ จากแบบนี้เพลิดเพลินครับเพลิดเพลิน บอกเป็นที่พอบ่อยๆนะครับไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับจากแบบนี้ไม่ค่อยเจอบ่อยๆนะครับขอบอกไว้เลยครับพี่น้อง
มาทำเวลาเร็วทำเวลาเร็ว จ้าทำเวลา
ไม่ได้เจอบ่อยๆ
เดี๋ยว
รอบต่อไปลุ้นต่อครับจะจากหรือไม่จาก จะเป็นยังไง ค่อยๆวางอย่างประณีตนะครับ <laughs> จะปลาจะตื่น รอดู รอบต่อไปนะครับจะจากไหม วางไว้ สักครู่ ลุ้นกัน เป็นยังไงนะครับ จะจากหรือเปล่า อืดขึ้นมาแล้วเป็นยังไงจะจากไหม มาไหม รอบนี้เงียบนะครับ มีไม่กี่ตัว2ตัว3ตัว4ตัวครับตอนนี้มี4ตัว นี่แหละครับต้องวัดดวงไป รอลุ้นรอบต่อไปนะครับ จะจากหรือเปล่า เปลี่ยนทางเปลี่ยนจุดวางไหมครับ ป่าฟังปุ่นกับง้อมนี่ดีคุณนะ ฟังแห่ค่ายสวรรค์นะ ต้องง่ายจุดมาวางน้อยนึงครับกระเถิบมาน้อยนึง จุดเก่าบ่จากซ้ำบ่ได้ซ้ำบ่จาก เถิบมาอีกน้อยนึง เป็นจังใด จาก วางก็รอสักหน่อยครับรอสักหน่อย เป็นยังไง เกิดมาสิ จากหรือเปล่า มาหรือไม่มา สนมีไหม มันชน เอามีแต่ไม่กี่ตัว ยังไม่จากใหญ่ ได้ 4-5 ตัวครับ รอบนี้ ยังไม่จากใหญ่ ลุ้นต่อลุ้นต่อ จากหรือเปล่าครับรอบนี้ลุ้นกัน ยังไง มาไหมดึกดักดึกดักดึกดักปลากระมังหรือปลาอะไร
ว่ามีโอ้ปาก
กระมัง ดินแห้งปลากระมังเอามาจากน้อยก็ยังดี ปลากระมังเต็มเลยครับรอบนี้ กระมังตัวใหญ่แห้งดินแห้งเนาะ มัง มังกระมัง มังใหญ่ปลานิลครับก็ได้จับอยู่นะครับ นะครับมันว่าได้มาจากสุเทียวนะครับยกเนาะ ว่าฟุกอีหลี มาแล้วมังใหญ่มาแล้วกิ้งลงมาแล้ว จากไหมรอบนี้ มีอยู่แต่ไม่จาก
หัว
4 ตัวครับ
ที่มันก็หลงทางเลิกที่ก็
ปึ๊บโดด
ก็เลิกก็
หนึ่งตัว
ที่มันก็ละ
จากไหมรอบนี้ มีไหมไหมโอ้กระมังหลายตัวแท้ มังมาลงตรงแตงแท้แบบนี้ <laughs> กระมัง โอ้มีแต่กระมังรอบนี้ มังน้อย3 ตัวครับ
แล้วผมเขาก็พัก
เก่าทางเก่า กลับมาที่อันมันเตะ เต้น กลับมาที่หมายเดิมครับ จะเป็นยังไงจะจากหรือไม่จาก ตรงนี้มันหมายจากแรกหรือจากสอง
จากสอง
เด้อ รอดู กี่นาที เป็นยังไงครับ จากหรือไม่จาก ตั้งกล้องยาว แต่เริ่มวางเลยครับ จะฟาว หรือเปล่า ดูเลยครับยกแล้ว ขึ้นมาแล้วมีโดดไหม มีโดดไหม มีโดดไหม โอ้ มีครับแต่ไม่เยอะ มีแต่ไม่เยอะ
ลงไปลึกลงไปลึก
ไม่เยอะไม่เยอะ ประมาณ10ตัว ประมาณ10ตัว
เฮ็ดหยังกันไอ้อยู่เนี่ย
ลงไปลึก
พ่อใหญ่ร้องรัด ที่ว่ามันขาหัวอยู่นะมันเป็นปลาอย่างเอ้า
เห็นเบิ่งมันมองอยู่ทางไอ้ คุ้มมองอยู่ ทางคุ้มมอง
ขยับมาสักหน่อย
เดี๋ยว ไปเอาปากกระมังนั่นแล้วปากกระมังกับเสา
ผมว่าแล้วอ่ะ ไปกับลงให้กันนี่โดน โดนด้านอ่ะ
จากไหมครับรอบนี้ จากหรือเปล่า บึบบึบ บึบมาไหม โอ้บจากโอ้มีอยู่น้อยนึงอยู่ จากน้อยๆอยู่ จากน้อยๆจากน้อยๆก็ยังดี จากน้อยๆก็ยังดีครับ
เกี่ยวแต่ต่างเดียวแล้วเราก็เรียก
จากน้อยๆก็ยังดี อุ้ย ที่นี้บอกมันที่นี่บดบอก เป็นยังไงครับรอบนี้เรามาลุ้นกันต่อเลยครับจะจากหรือไม่จาก เป็นยังไง น้องแบบสนุกมองได้ลุ้นนี่แหละครับมาแล้วขึ้นมาแล้ว จากไหม ปุ๊บโดด ปุ๊บโดดอุ้ยโดดมาแล้วจาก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 แล้วมาแล้วครับมาแล้วครับเต็มยอเต็มยอเต็มยอจากแล้วจากแล้วอุ้ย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  โอ้โห จาก จากจากครับจากจาก โห เต็มยอเลย หนึ่งตักสองตัก สามตัก เนี่ยบลอดตาก็ยังบาทแรกได้เนาะ จากบาทแรกมันลอดตาแสดงว่าปลาตัวนี้ควร นี่ครับถึงแบบจาก บาทละโล2 โล 3 โล แสดงว่าป่าอยู่จุดนี้แล้วเอาไม่ยากหรอก
กินยา
แตกจาก ลุ้นต่อครับลุ้นต่อรอบต่อไป จะจ้าอีกไหม จะไหม ต้องค่อยๆวางนะครับปลาจะได้ไม่ตื่นนะครับ ไม้เดิมจุดเดิม เป็นยังไง โอ้ตัว
เดี๋ยวจะว่ากัน
มาไหมรอบนี้ครับ รอลุ้นรอลุ้น จากหรือเปล่า ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วมีโดดไหม
โอ้ปากกระมังกันนะ
เอาเห็นปลากระมังแล้ว
งั้นไปยิงกันแล้ว
เอ๊บมาแล้วเอาเริ่มมาแล้วเอาเริ่มมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จากน้อยๆก็ยังดีครับจากนี้ก็เยอะอยู่นะครับมันเป็นน้อยๆเด้อครับนี่ก็ได้ ปลา ปุ่น ปุ่นมันเป็นน้อยๆครับ มันเป็นน้อยๆพี่น้อง มังหน่อยก็มี ขึ้นมาก็ไม่ค่อยเอานะครับแต่มังหน่อย ติดมาก็เอาไปเรื่อยเก็บไป
ก็คือครับเขาเลยมองกว้างกว้างกับพวกกันมา เขาอยู่กว้างกว้างกับพาเขา
ว่าแล้วว่างคนเดียว น้องมีบอกเนี่ย ผู้บ่าว แต่ศอกนี่คือไงคักไงแน่แต่ว่ามันลงดิ